โยเหรอ กลับมาคุยกับเจ๊อีกเช่นเคยนะคะจาก ลูกค้าขาเจ๊อยู่ทัพยานะคะ ก็บนเขาค่ะ อันนี้จะเป็นตลาดทัพยานะคะ อยู่ใจกลาง เซียนว่าเมืองกับเมืองเซียนว่ากล่องภูเขากับกล่องภูเขา แต่มีบ้านช่องภูเขา บ้านช่องนะคะ โครงการมาติดตามกัน มันจะไม่ใช่แค่โรงจอดรถนะคะ ธรรมดาค่ะ ชั้นสองมีปูกระเบื้องเต็มด้วยนะคะ ทั้งผืน
ไม่มีกระเบื้อง
โอ๊ยพ่อแม่เจ๊ขอโทษเจ๊ว่าผิดปูพื้นเต็ม ปูพื้นเต็มค่ะ เต็มแผงเลยแผงนี้เลยค่ะ ชั้นสองดูซิว่ามันจะรองรับได้ไหมโครงสร้างเจสเปคงานเหล็ก product นี้นะคะ 2.3 เหล็กยังมาไม่ครบ ยังจะมาอีกล็อตหนึ่งนะคะ ฝากติดตามผลงานกันด้วย TZEvent และทีมค่ะ ยินดีรับใช้
ตรงนี้เลยเหรอ